ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ มาดูกันค่ะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ตอนนี้ไม่ได้คุยกันใช่ไหมเนี่ย คุณและเขาอะ เหมือนจะมีปัญหากัน เหมือนจะมีประเด็นกันนะคะเนี่ย แล้วแถมเหมือนจะบล็อกกันด้วยหรือเปล่านะคะ ดูจะเบื่อเบื่อแล้วก็เซ็งเซ็งกันในความสัมพันธ์นะคะเนี่ย สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณน่ะ เขาก็อยากจะบอกว่า ต่อให้ตอนนี้เราจะมาได้คุยกันนะคะ ต่อให้ตอนนี้เราจะ หมางเมินแล้วก็ห่างเหินต่อกันเนาะ แต่คุณเองน่ะก็ยังเป็นคนที่เขาเองยังคง เก็บแล้วก็รักษาเอาไว้ในใจ ยังอยากให้เราสองคนน่ะ มีการเดินเคียงข้างกันนะคะ ยังอยากให้เราสองคนน่ะได้มีการก้าวไปในอนาคตของกันและกันนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีอุปสรรคเข้ามา แต่เขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็อยากผ่านอุปสรรคนั้นไปด้วยกันกับคุณนะ ไม่อยากให้เราต้องมาไกลกัน ไม่อยากให้เราต้องมาห่างกันแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้เราต้องมากลายเป็นคนที่แบบไม่คุยกันไม่รู้จักกันนะคะ คือเขาเองหวังว่าสิ่งต่างๆระหว่างเราเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ คือเขาเองอยากแก้ไขสถานการณ์นะ พลังงานเป็นพลังงานของการอยากแก้ไขนะคะ แล้วก็อยากจะมาเจอด้วยนะเนี่ย ดูแล้วเขาอยากจะมาเจอเราค่ะ อยากจะมาเจอเรา อยากจะมาคุยกับเรา อยากจะทำให้ทุกอย่างระหว่างเรามันฟื้นคืนชีพจริงๆนะ บีใช้คำว่าฟื้นคืนชีพนะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเห็นไหม มันมีไพ่เดทด้วยนะคะ ตัวเขาเองอยากฟื้นความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่เรายังสามารถไปต่อกันได้นะคะ อยากเจอ อยากเห็นหน้า อยากพูดคุย อยากใกล้ชิด อยากทำทุกอย่างร่วมกันค่ะ ไม่อยากจะให้ทุกอย่างนั้นมันกลายไปเป็นอดีตของกันและกันเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าคุณเองจะยังคงใจตรงกันกับเขาอยู่นะคะ ยังหวังว่าคุณเองน่ะจะยังให้อภัยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็พร้อมที่คุณและเขาอะค่ะ จะปรับตัวปรับใจเข้าหากันนะคะ เขาก็รู้นะว่าสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์น่ะ มันอาจจะยากเกินกว่าที่เราจะปรับตัวเข้าหากันได้ แต่เขาก็หวังว่าในอนาคตนะคะ ทุกอย่างจะยังคงมีการวนกลับมาหากัน แล้วก็เคลียร์กันนะคะ จนเราสามารถที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันได้อย่าง ไม่มีอะไรตะขิดตะขวงในใจ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าเขาเชื่อมั่นและมั่นใจมากๆว่าคุณคือคู่ของเขานะคะ เขาเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจมากๆว่าต่อให้เราสองคนจะแตกต่างจากกันน่ะ แต่เราจะยังสามารถมีหัวใจดวงเดียวกันได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณเนาะ แล้วเรามาดูราศีของคลิปนี้กันนะคะ ราศีกรกฎนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ราศีเมษนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะ แล้วก็ คนที่เกิดในธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ